ขันธ์ห้าเป็นการแบ่งหมวดหมู่แนวคิดของสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งคนและสัตว์ ส่วนพวกต้นไม้พืชผักผลไม้นั้นไม่มีขันธ์ห้า และทำไมเราต้องรู้จักกับขันธ์ห้า ก็เพื่อให้เราเข้าใจการก่อเกิดของชีวิตนั่นเองค่ะ ขันธ์ห้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือรูปกาย กลุ่มสองคือความคิด ทีนี้เรามาดูกันว่าขันธ์ห้านั้นมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งรูปหมายถึงสิ่งที่จับต้องได้ เห็นได้ อย่างเช่นร่างกายของเรานั้นประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ได้แก่ ไฟดินลมน้ำ ข้อที่สองคือเรื่องของวิญญาณ วิญญาณในที่นี้ไม่ใช่วิญญาณที่หมายถึงพลังงานลึกลับ หรือเป็นผีที่น่ากลัวแต่อย่างใด วิญญาณในที่นี้คือการรับรู้ผ่านตาที่มองเห็น ผ่านหูที่ได้ยิน ผ่านจมูกที่ได้กลิ่น ผ่านลิ้นที่ได้รส ผ่านกายที่ได้สัมผัส ผ่านใจที่รู้สึกได้ เมื่อเรารับรู้แล้วจากสัมผัสทั้งหกก็ไปสู่สังขาร สังขารเนี่ยไม่ได้หมายความว่าร่างกายแต่อย่างใด แต่สังขารในที่นี้คือการคิดปรุงแต่ง เสริมแยกแยะความคิดออกเป็นหมวดหมู่ได้ เพราะเมื่อเราคิดแล้ว ปรุงแต่งตามประสบการณ์ของเราแล้ว ก็มาสู่เรื่องของสัญญาสัญญาในที่นี้ไม่ใช่เอกสารหรือข้อตกลงระหว่างคนสองฝ่าย แต่สัญญานี่คือการจดจำได้ จดจำอดีตได้ เก็บความทรงจำไว้ในหน่วยความจำของเรา จำแล้วทำให้เราเข้าสู่หมวดที่ห้านั่นคือเวทนา เวทนานี้ไม่ใช่ความรู้สึกสงสาร หรือความเอ็นดูแต่ประการใด แต่เวทนาหมายถึงความรู้สึกสุข ทุกข์ ดีใจ เสียใจ พอใจหรือไม่พอใจก็ได้ ชีวิตเราก็จะวนเวียนเป็นลูปแบบนี้ มีการเกิดขึ้นก็ดับไป นี่เราเรียกว่าเราเข้าใจขันธ์ห้าแล้วนะ สิ่งนี้แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เรามองเห็นธรรมชาติของตัวเราเอง และจะเข้าไปแก้ไขปัญหาชีวิตได้ด้วยตัวเอง ถ้าจะให้เข้าใจสมบูรณ์ ก็จะขอยกตัวอย่างง่ายๆตามนี้ค่ะ วันนี้เราเดินเข้าไปในตลาด แล้วมองเห็นแม่ค้าคนหนึ่งกำลังยืนขายผักอยู่ แม่ค้าหยิบผักขึ้นมา แล้วเขาก็มองเห็นว่ามันมีผักที่ช้ำๆอ่ะ เขาก็เลยเด็ดใบผักที่ช้ำออก การที่เรามองเห็นก็คือเราอยู่ในหมวดของวิญญาณ ผ่านการรับรู้ทางสายตาของเรา พอเราเห็นเขาเด็ดใบผักที่ช้ำออกไป ความคิดเราก็แล่นเข้ามาอยู่ในหมวดของสังขาร คือการคิดแยกแยะได้ อ๋อ ที่เขาเด็ดใบช้ำออกเนี่ย มันทำให้ผักเขาดูสวยขึ้น ดูน่าซื้อขึ้นนะ จากนั้นเมื่อเราเดินผ่านไป ก็เข้าสู่หมวดของสัญญา คือการรับรู้จากประสบการณ์เดิมว่า ผักเนี่ยที่เขาเด็ดออกไปอ่ะ มันมีต้นทุนนะ แล้วเขาทิ้งลงไปในถังขยะนั้นแปลว่าเขาขาดทุนกำไรไปสินะ พอเราคิดได้เสร็จ จากนั้นเราก็เข้าสู่หมวดหมู่ที่เรียกว่าเวทนา คือเกิดความรู้สึก เราก็คิดว่า เออ เราก็เห็นใจแม่ค้าเนาะ อืม เขาต้องมีของเสีย เขาต้องเด็ดผักทิ้งไปบ้าง กระบวนการทั้งหมดที่เรามองเห็น ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วแม่ค้าเด็ดผักใบช้ำทิ้งไปน่ะ แม้ว่าเรื่องราวจะเพิ่งผ่านไปแค่สิบวินาที ก็ทำให้เราคิดอะไรได้หลายอย่าง นี่คือกระบวนการการจัดหมวดหมู่ขันธ์ห้า เพื่ออธิบายให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ว่าชีวิตเราเนี่ยมีการเกิดก็มีการดับ เราจะรู้ได้ทันทีว่าการที่แม่ค้าเด็ดผักใบช้ำออกไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเช่นนั้นเอง สุดท้ายก็คือความว่างเปล่ามีคำกล่าวว่าหากผู้ใดชื่นชอบกับการบำเพ็ญเพียรนนั้น เขาจะต้องมองเห็นขันธ์ห้าเท่ากับความว่างนั่นเอง สภาวะธรรมทั้งปวง ล้วนมีความว่างเป็นลักษณะทั้งสิ้น ไม่มีเกิด ไม่มีดับ ไม่มีเศร้าหมอง ไม่มีไม่เศร้าหมอง ไม่มีบกพร่อง ไม่มีสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นความว่างจึงไม่มีรูป ไม่มีวิญญาณ ไม่มีสังขาร ไม่มีสัญญาเวทนา ไม่มีตา ไม่มีหู ไม่มีจมูก ไม่มีลิ้น ไม่มีกาย ไม่มีใจ ผู้บำเพ็ญเพียร จิตนั้นย่อมไม่หวั่นไหว เมื่อจิตไม่หวั่นไหว จึงไม่มีความสะดุ้งตกใจกลัว จะก้าวข้ามพ้นผ่านความวิปลาสและความเพ้อฝัน สู่นิพพานอันสมบูรณ์